สวัสดีค่ะ คือว่ามีหลายคนน่ะถามเข้ามามากเลยว่า เอาหลังจี้ไฟฟ้าหัวใจแล้ว มันจะ กลับมาเป็นอีกได้ไหม บอกเลยว่าได้ ก่อนอื่นนะต้องเข้าใจก่อนว่า โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ไหม ถ้าจะให้แบ่ง อันนี้พูดตามประสบการณ์นะ ถ้าจะให้แบ่งเนี่ย ก็คือ เราเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะ ซึ่งเป็นมาแต่กำเนิดเนี่ยสาเหตุก็คืออาจเป็นภาวะหัวใจผิดปกติเอง หรือเป็นจากกรรมพันธุ์ แล้วก็ แบบที่สองก็คือเรามาเป็นตอนโต นั่นคืออาจจะมาจากโรคหัวใจที่เราเป็นโรคอื่นอะโรคหัวใจอื่นที่เราเป็น หรือเป็นจากโรคอื่นๆ เช่นไทรอยด์ หรือว่าอันนี้สำคัญตัวนี้สำคัญสาเหตุที่สามก็คือพวกความเครียดต่างๆ หรือคนที่เขากินพวกยา ไม่ใช่ไม่ใช่ยาสิ ไอ้เครื่องดื่มชูกำลังมากๆอ่ะ อันนี้ก็อาจจะส่งผลให้เป็นได้ ถ้าเกิดว่าเราไปอ่านนะ บอกว่ากินกาแฟช่วยแล้วจะทำให้ใจสั่น อันนี้อาจจะเป็นภาวะใจสั่นแบบ นิดๆ ไม่ได้ถึงขั้นต้องเป็นโรคอะค่ะ แต่ว่าถ้าเรากินในปริมาณมากๆ ต่อเนื่องเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมาก็ได้ ยิ่งโดยถ้าผสมกับความเครียดแล้วอะนะ ก็ยิ่งจะทำให้เพิ่มโอกาสของการเป็นได้เลย เอากลับมาถึงคำถามก่อนว่า แล้วคนที่จี้ไฟฟ้าหัวใจแล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหม บอกเลยค่ะว่าได้ โดยเฉพาะกลุ่มของคนที่เพิ่งมาเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะตอนโตนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของคนวัยทำงานมีโอกาสที่จะเป็นได้มากเลย เพราะว่าสาเหตุสำคัญตัวการตัวหนึ่งเลยคือความเครียด หรือคนที่เคยเป็นไทรอยด์มาแล้วอะค่ะ ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะต่อมาก็ได้ เพราะจริงๆแล้วโรคไทรอยด์เนี่ยเบื้องลึกของมันเลยนะ ก็คือความเครียดนี่แหละค่ะ พวกใช้ชีวิตไม่สมดุล ทีนี้พอหลังจากที่จี้ไฟฟ้าหัวใจไปแล้ว แล้วมันมีโอกาสเป็นซ้ำได้ ทำยังไงถึงจะลดโอกาสการเป็นซ้ำลง นั่นก็คือเราจะต้องดูแลตัวเอง พื้นฐานเลยค่ะ you are what you eat คุณกินอะไรคุณได้อย่างนั้น การที่เรามีหัวใจที่มันไม่แข็งแรงอ่ะ มันก็จะทำให้โอกาสของการเกิดโรคนี้ก็เพิ่มขึ้นด้วย ลองนึกตัวอย่างนะ เขาบอกว่าเราคนเราเนี่ยในวัยผู้ใหญ่เราควรจะกินผักวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัม ตอบตัวเองเลยค่ะ กินถึงไหม ไม่ถึง แต่ว่าโรคอะมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที เพราะว่าวิตามินมันขาดแล้วมันไม่ได้ทำให้ร่างกายต้องเสื่อมลงในทันที แต่ว่าเมื่อสะสมเป็นระยะนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นเนี่ย ต่อเนื่องกัน มันถึงจะทำให้เกิดโรคได้ ยกตัวอย่างเช่น ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวนะ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยเริ่มมีภาวะนี้มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าละ ถ้าเราไม่ได้ดูแล ผ่านไปสิบปี โอกาสจะเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็จะเยอะและยิ่งถ้าเรากินอาหารที่มันไม่ได้สมดุล ขาดวิตามิน ขาดกรดอะมิโน ขาดพวกไฟโตนิวเทรียนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ยิ่งทำให้ร่างกายอ่ะมันเสื่อมลง หัวใจมันก็เสื่อมลงเหมือนกัน ก็อยากจะให้คนที่จี้ไฟฟ้าหัวใจมาแล้วทุกคนนะคะ ใส่ใจเรื่องของอาหาร กินสารอาหารให้เพียงพอให้ถึงอ่ะ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องของอารมณ์ด้วย ต้องจัดการกับความโกรธ ความเครียดเนี่ยลงให้ได้ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เรื่องที่สามก็คืออย่าลืมออกกำลังกาย แล้วยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้จะทำคลิปออกมาให้นะคะว่าหลังจี้ไฟฟ้าหัวใจแล้ว เป็นซ้ำได้ไหม ควรดูแลยังไง
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ